โอเคนะครับ ก็สวัสดี FC ทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่ในช่องของสมรัก แชนแนลอีกแล้วนะฮะ วันนี้นะครับหลังจากที่เราหายไปเป็นเวลาประมาณเดือนเลยนะครับผม วันนี้ก็จะให้ดูบรรยากาศสำหรับการเอาพ่อควายมาล่ามนะฮะ ทุกท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมต้องล่ามพ่อควายไว้อย่างนี้นะครับ นี่นะฮะมีแต่ป่านะครับผม อันนี้เป็นที่ของข้างฟาร์มเรานะฮะ ที่เรา ไม่เคยถ่ายให้ทุกท่านดูเลยนะครับ นี่ก็จะรกๆนะครับ มีหญ้าธรรมดาหญ้าพื้นๆนะครับ ให้ควายกิน ไป เดี๋ยวเรามาเข้าสู่เรื่องของควายเรานะครับ นี่ผมทำการล่ามไว้กับต้นยูคานะครับ นี่ผูกไว้อย่างนี้เลย อันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์เรานะฮะล่ามไว้ตั้งแต่เช้านะครับผม เพื่อเป็นการ อันนี้นะครับ เพื่อเป็นการฝึกนะครับ เพราะ พ่อพันธุ์เราเนี่ยไปสร้างวีรกรรมอัน แสบทรวงไว้ให้เจ้าของนะฮะ นี่ ไอ้สุดหล่อของเรานะครับ หอบแดกเลย เดี๋ยวเราต้องปลด พันธะทุกอย่างก่อนนะครับ ก็คือพ่อพันธุ์เรานะฮะ มันดื้อนะฮะ มันไปชนกับควายของ ตัวอื่นนะครับ ที่ เขาเลี้ยงอยู่ที่อื่นนะครับ ก็คือเราปล่อยออกจากฟาร์มนะฮะ แล้วมันนะครับ ก็ ไปทำการไปไล่ชนควายของฟาร์มอื่นนะฮะ เลยต้องทำให้มันถูกขังเดี่ยวนะครับ ที่บ้านเราเรียกว่าขังเดี่ยว ก็เลยต้องทำการขังมันไว้นะครับ ผูกมันไว้ตัวเดียวนะครับ ส่วนตัวอื่นก็ไปเลี้ยงตามปกตินะฮะ เราก็เลยทำการล่ามขังเดี่ยวเลย นี่ครับเดี๋ยวเราจะแก้ปมก่อนนะครับ เพื่อที่จะย้าย เจ้าควายให้เราของเราไปนอนน้ำนะฮะ มันดื้อนะครับตัวนี้ บทมันจะน่ารักมันก็น่ารักนะครับ แต่ถ้าบทมันจะ ดื้อมันก็ดื้อนะฮะเพราะอายุควายมันถึงแล้วนะครับผม มันก็เลยดื้ออย่างนี้นะฮะก็เลยต้องถูกจับขังเดี่ยวนะครับผม เราปล่อยไปกับฝูงไม่ได้นะฮะปล่อยไปกับฝูงนี่เรื่องเกิดแน่นอน อันนี้ก็หิวนะครับ น่าจะหิวแหละเพราะผมล่ามไว้ตั้งแต่เช้านะครับ แล้วมันก็ทำการพันกับตอไม้ด้วย แทบจะไม่ได้กินหญ้าเลย แต่ก็อิ่มนะครับ ดูจาก รูปร่างควายแล้วก็น่าจะอิ่ม หญ้าเยอะขนาดนี้ถ้าไม่อิ่มนี่แปลกนะฮะ ไปเดี๋ยวเราตามควายไปดีกว่า อันนี้เราล่ามกันไว้ตั้งแต่6 โมงเช้าจนถึงเที่ยงนะครับ เราก็จะพามันไปนอนน้ำนะฮะ ไปเดี๋ยวตามไป เชือกค่อนข้างยาวนะฮะ ก็คือเราล่ามตัวเดียวเนาะให้มัน ยาวๆอ๋อตรงนี้มีน้ำด้วย พอดีเลยครับจะได้ไม่ต้องย้ายไปไหนไกล ให้มันกินน้ำนอนน้ำในนี้นะฮะ เป็นทุ่งของ ข้างฟาร์มเรานะฮะเขาให้เอามา ผูกควายได้อะไรได้นะครับนี่ อันนี้ก็จะมีกระท่อมของคนที่เขาเคยอยู่นะฮะ สุดหล่อเราเพิ่งไปสร้างเรื่องมาไม่กี่วันเองนะฮะทำให้เจ้าของต้องเสียตังค์นะครับผม เสียไปประมาณ 2,000 นะฮะ ก็คือไปไล่ชนควายชาวบ้านเขานะครับ ก็เลยทำให้เจ้าของต้องเสียตังค์ไป ก็เลยต้องถูกแยกขังเดี่ยวแบบนี้นะฮะเป็นสุดดื้อ ดื้อรองจากไอตัวที่มันชอบออกจากฟาร์มนะฮะ ไอดื้อนั้นเราก็ยังปล่อยให้มันไปอยู่นะครับไปอยู่กับฝูงอยู่ แต่ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ใหญ่ครับ เราต้องทำการขังเดี่ยวนะฮะ ปล่อยไม่ได้นะครับผมปล่อยปุ๊บนี่ บันเทิงแน่นอน เดี๋ยวเจ้าของจะเสียตังค์อีกนะครับก็เลยต้องเอามาทำการ ล่ามนะครับล่ามขังเดี่ยวแบบนี้ อันนี้ก็ปล่อยให้เขานอนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวเราจะลากเขาไปที่ฟาร์มกันนะครับผม สบายใจเฉิบนะฮะ ส่วนเจ้าของก็ยืนถ่ายคลิปกลางแดดไปนะครับเดี๋ยวว่าจะย้ายไปอยู่ในร่มแล้วไม่ไหวร้อนนะครับ ไป ก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่อุตส่าห์ยังเข้ามากดติดตามกันถึงแม้ผมจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ นี่ให้ดูความ สบายนะครับของควายก่อน นอนน้ำเอ่ยกินหญ้าเอ่ยพร้อมกันนะครับสบายเกิน อิ่มแล้วล่ะครับดูจากท้องดูจากอะไร ค่อนข้างอ้วนกันเลยทีเดียว เราต้องล่ามแบบนี้ทุกวันนะครับล่ามเขาทุกวันเลย ออกไปด้วยไม่ได้นะครับปล่อยเข้าไปกับฝูงไม่ได้ไม่งั้นบันเทิง นี่ ไม่หันหน้ามาให้กล้องดูเลยนะครับสงสัยเขิน อันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์นะครับ เวลาถึงเข้าคอกเราก็ถึงจะเอาเขาไปล่ามใน คอกด้วยกันนะครับ <laughs> หอบใหญ่เลยนะครับน่าจะร้อนน่าดู ช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าฝนนะครับแต่ไม่มีฝนเลยนะครับที่จังหวัดสระแก้วไม่มีฝนเลยนะครับ เล่นละเล่นละ นี่นะครับนอนน้ำไปด้วยกินผักบุ้งไปด้วยนะครับ แม่น่ารักจริงๆก็ให้ดูบรรยากาศนะครับที่เราล่ามเขาไว้นะครับ ก็เป็นที่ของ ข้างฟาร์มมีหญ้ามีอะไรครบนะครับมีน้ำให้นอนอย่างนี้ก็สบายเขานะครับ ไม่ต้องดูแลอะไรมากล่ามหลักเดียวแล้วอยู่ได้ทั้งวันเลยนะครับ แต่เราก็ต้องมาดูนะครับเช็คประมาณ2ชั่วโมงครั้งหนึ่ง3ชั่วโมงครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อ การว่าเขายังอยู่ดีไม่ถูกแก้ไม่ถูกอะไรนะครับ <laughs> สนุกเขาแหละครับแบบนี้ ส่วนควายฝูงก็เอาไปเลี้ยงตามปกตินะครับอันนี้เป็นหน้าที่ของผมที่จะต้องมาดูแลเขานะครับ ก็คือ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงมาดูที แหมพอได้เจอกล้องแล้วเล่นใหญ่เลยนะตัวผู้ เดี๋ยวพอถึงเวลา4-5 โมงเย็นเดี๋ยวผมก็จะเอาเขาไปที่ฟาร์มนะครับ พอดูแล้วตรงนี้มีน้ำให้นอนมีน้ำให้กินนะครับเราไม่ต้องดูแลอะไรมาก ควายนะครับเลี้ยงไม่ยากนะฮะขอแค่มีน้ำมีหญ้าให้เขานะครับยังไงก็สบายครับผม และตรงนี้มีร่มด้วยสบายเลยไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่ยังกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปของเรานะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับผม ถึงแม้ช่องเราไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ ยังไงก็ฝากช่องของสมรัก Channel ไว้ในใจด้วยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็พามาดูนะครับสำหรับ เจ้าตัวผู้หล่อของเรานะฮะ ที่โดน ขังเดี่ยวนะฮะ โอเคครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของสมรัก Channel ด้วยนะครับ ช่องสำหรับคนเลี้ยงควายนะครับผม อยากรู้อะไรก็คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราลากันด้วยเจ้าหล่อตอนยืนแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับผมฝากกดติดตามด้วยนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ